ว่าจักไปลิ้นน้ำบ่จักทางไปประมาณ
สบายดี
จังได๋สิกลับมื้อนี้บ่
กลับมานี่แล้ว
กลับมื้อนี้
ทำบุญอยู่นี่เนาะ
เออ บ่เบาไก่เออเบาไก่ยอกผู้สาวต่อคิวนี่อันเขาแจกข้าวจีนะเออ สบายดีทุกคน สบายดีสู่สองจึกแฮกเลอ แล้วก็สบายดียามเช้าทุกคน ลมแห้งเลยได้ทุกคนเลยมื้อนี้ บ่ตกนอนจนบ่อยากหลับ เขาจูดเสียงอันบังผุอะนะ อันนี้ก็เบิ่งว่ายังเปิดตู้อยู่ อันนี้ก็ประมาณ ห้าโมงแล้วทุกคน เพราะว่าแต่ละคนก็ได้กะเกียมที่ ของขนมเนาะ ข้าวตอกข้าวต้ม ใส่บาตรทุกคนยามเช้า อันนี้ก็ โมงก็ประมาณจักโมงแล้วประมาณห้าโมงนี่แหละ ไผก็กะเกียมไปมันล้างหน้าล้างตาสิเกียมใส่บาตร อยู่ด่านมน ซึ่งว่ามื้อนี้ลมแรงปกติเต็นท์เราจะหักนะ จะหักเลย อ่ะทุกคนหาออกพิงไฟกัน หนาวบ่มื้อนี้วะ แปลกขนาด เตรียมตัวใส่บาตรแล้วทุกคน หืม เอาได้ บ่ดอก บ่ได้เกียมหยังมา เอาพิงไฟก่อนทุกคน สวยๆมาแหละจังไปเบิ่งเขา ปอนบาท เอาตอนนี้ก็ ตะเว้นก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะทุกคนคนก็เริ่มตื่นมาเลย ไปกะสิเกียมใส่บาตรหยาดน้ำแล้วบัดนี้ โอ้ย บรรยากาศเย็นขนาดพอ แต่โซนพวกนั้นมีคนหลายอยู่นะโซนอยู่บนตะเวนออกนะ ทางเทิงพวกเขาสิปอนบาทบอนบาทเราขึ้นไปเมื่อวานเนี่ยนะทุกคน อ๋อพอ เสียงรถเอาละได้ก็ตื่นมาละ โอ้สบายดีหัวหน้า
สบายดีสบายดี
พักอยู่ไสเนี่ย
โอ้
พักอยู่บ่
ป้าป้าซี่โห
ว่าจักไปลิ้นน้ำ บ่จักทางไปประมาณ
นอนอยู่
ให้แน่อยู่นะฮะ ทีมงานเก่าเฮา
เก่งเลย
เออ สิไปใช้ในล่างหน้า
บ่นี่ลงไปหาเขาบดอน
อืมใช่ว่า ถามบ่าวว่าว่าเมื่อคนมันซอยเมียวะ โอ้
มือแล้วมาวาด
ลัดมาแต่ทางอาจจะพรพุ่นเลยบ่เนี่ยฮะ
มาบ้านนี่
มาว่านนี่
มานำหลังทีมงานมาก่อน
เออเห็นอยู่พอบ้านเห็นอันเฮาไปอันด่านขันฮะบ่เคยเห็นเราไปเบิ่งขัน จะถามเพิ่นเพิ่นว่าพันแอดก็มาตำลังเด้อเพิ่นว่า
ตามรับ
เออบ่ได้ใส่บาตรบ่ บ่บอนได้อยู่พุ่นบ่ ไปใช้
อยู่คนละอยู่แต่มัน
เออพวกบ่ไกลได้อซะ
มันละ
อืมเอาโอเคโอเคซะ ทุกคนไปเนี่ย เอาก็สิไปเบิ่งเขาปอนบาทนะ เพราะว่าคนกัน ค่อยๆทยอยที่แบบว่า หลั่งไปปอนบาททุกคน ถือว่าหลายอยู่นะ พอสมควรอยู่แต่กับบ่หลายส่ำปีกายนี่ หนาวอากาศต้องใช้เสื้อกันยาว อันนี้ก็ประมาณได้ละเจ็ดโมงละ ผมก็แห้งแห้ง
ไปอ่ะนะ แต่ว่าก็จะไป
เออคนเฮาได้เนาะ โอ้ปอนบาทเป็นขู่ว่ะแน่นอนนะลิ คนก็เริ่มทยอยมาปอนบาทแล้วเป็นแถวแถวไปแถวมันทุกคน โอ้ตะพูกระโซนตะพูต่างหาก อ้อมนี่เลยนะ อ้อมหอแจกเลย บรรยากาศตอนเช้า จังได จังไดบ่ได้ปอนบาทบ่
บ่
ฮะ
ป้อนเพราะไม่ถือไม่ได้เปล่
เออ โอ้ ใส่กล้องใหม่แล้วบ่เนี่ยฮะ
ว่านะขามันสิ
ขามันซื่อๆบ่มีกล้อง
เขาป้ามาแล้วลัดลัดเลยไม่ได้ ลัดมาหมดเลย
เออ ถ่ายได้จะคลิปแล้วมั้ยเนี่ย ถ่ายแล้วบ่มั้ยเนี่ย
โอ้ยถ่ายหน่อยนึง
เออทุกคนก็น่าจะฮู้นะอันนี้ก็พบครั้งที่สองอีกในพันทองสาเพิ่นจะได้ทีมงานได้ซะ
ทีมงานอยู่
เบาไกลได้ยังอยู่พอ
มันน้ำหลัง
บ่บอนเด้
เอาบอดมาก้อนละ
มาก่อนเลย เออ
เออเนี่ยเอาบอดไปรัดเช้าเช้า
เออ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 
รัดเช้า
หลาย โซนทั้งพี่ก็มีคน ถึงว่าโซนตัวนี้เมื่อคืนนี่เขาจะแจกเครื่องนะทุกคน แจกขนมขนมเมียง โอ้ จังได้ บ่ ยืมถ่ายนะก็กล่องนะ ถ่ายรูปให้แหน่
เมื่อคืนนี่ไผเข้าคิวนี่นี่นะ
จักได้บ่ได้มาได้โอ้ยบ่ค่อยนอนคืนนี้หนาว
ว่านะ เห็นเปลี่ยนสุดสองเทื่อบ่
บ่ชุดเก่านี่แหละ
ว่า
น้ำก็บ่ได้อาบเลยนี่
เอาเข้าจีแล้วเลยเปลี่ยนสุดเอาอีก
ฮะ บ่ได้อะไร
ว่านี่
หวา
เมื่อคืน
นุ่งเสื้อได้เสื้อลายๆบ่ซะ
เบิ่งในรถนะจนเต็ม เขาว่าเที่ยวเอาถอกจี
เออเขาบริจาคคืนนี้ฮะ
แม่นบ่ เออ
บ่มาเอาเธอเดียวคืนนี้
บ่เห็นสามสี่สุดก็เปลี่ยนนะ
บ่ชุดเดียวนี่แหละมาเอาเธอเดียว
เปลี่ยน ถ่ายไว้เป็นหลักฐานล่ะ
ถ่ายแล้ว
เออ
อะไร ตายแล้วมาเนี่ย โอ้บ่ไกลจะเซ็นเลย อ๋อถือว่าหลายคนเนี่ยทุกคนโอ้ โคตรหลายเลยนะขอบวัดเลย ยาคู่นี่ น่า ได้อยู่เจ็ดแปดสิบองค์รวมทั้งจั่วพร้อม ถึงได้จิรอ คือว่านาซีดนาส้มแท้
พันพัน นอนก็ผู้สาว
นาบ่ล่างมาจากอันนี้ฮะ
ล้างด้วย
ล่างละ
พันนอนก้อนผู้สาวได้เหมือน
ฮะ
พันนอนก้อนผู้สาวได้
อันนี้ฮะไดว้า
ธรรมดาได้เหมือนพอมันเนี่ย
วตัว บ่ธรรมดาวะ บ่เบาไก่เออเบาไก่ยอกผู้สาว เออเบาไก่ยอกผู้สาว
ไปไหน
เออเมียให้เด้อเบาไก่
ลงไปกินข้าว
แม่นบ่ แล้วยินว่า เขาอันว่าบ่บ่มีรถแท้ๆเขาก็มีรถอยากให้เขาขี่รถนำเพิ่นโอ้เบาไก่นี่แฟนสูงอะไรได้
สาวนี่นะ ลงไปไหวก็ได้
เออถามก่อนนะเมื่อบ้านได้นะฮะ
เออเราผมจะคนงามอยู่เนาะ
บ่บ่มักเนี่ยบ่ผู้บ่าวเสื้อหมวกลายเนี่ย เอาทุกคนนี่เฮาก็ ลงย่างเบิ่งโซนลมนะเพราะว่าตอนนี้หิวข้าวอะ ลงไปหาเบิ่งอันว่ามันมีแนวกินอยู่บ่เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็แปดโมงเลยเออ จังว่าปอนบาทแล้วแล้ว อันนี้พอแล้ว เฮาก็สิย่างบ่ลุมหมดแล้วอยากเข้าเลย หาเลาะแนวกินก่อนจะกลับทุกคน คือว่าเฮามานี่บ่ได้มีหยังกินทุกคน เพราะว่าร้านเขาเจ้ามันเริ่มปิดแล้วนะเออ โอ้สงสัยสิบ่ได้กินข้าวแล้ว อันนั้นก็มีแต่ข้าวต้มขนมซื่อๆแต่เฮาอยากข้าวทุกคน
ซื้อเขา
ฮะ
ซื้อเขามีลูกศิษย์
เขาขายสบลูกศิษย์ อยู่ไสฮะไหน
อ่านตลาดงาน
เออ เออหาตัวนี้บ่ โอเคสัตว์ไป หาซื้อลูกชิ้นกินทุกคน เพราะว่าอาหารการกินหมดแล้วนะ ข้าวก็หมดแล้วเพราะว่าตอนเช้านี่แบบ เขาบ่อยากเฮ็ดหลายเพราะว่าเฮ็ดหลายกันย้านบ่มีคนซื้อเพราะว่าเขาตักบาตรยามน้ำแล้วคน เข้ามาลินบุญด่านมนนี่ก็ทยอยเมื่อหมดแล้วนะทุกคนเริ่มทยอยแล้ว บ่มีข้าวทุกคน ได้แต่ฮอทดอกนะมัน กินฮอทดอกเอาก็พอเนาะ ว่าตอนนั้นเฮาก็ได้เดินทางกลับแล้วนะพอไปหาหมู่ หาคู่ก่อน หมู่คู่เฮาก็ ยังใส่บาตรแน่แล้วก็ผู้บางคนก็ยังเลาะอยู่นะอืม เฮาก็ ไปหาเขาแล้วแล้วก็มีแต่สิชวนกันกลับทุกคน เอาทุกคนอันนี้เราก็มาพ่ออันอ้ายเพิ่นนะไอ้เสียงเออสบายดีไอ้เสียง
เอ้ยสบายดี
จังได๋สิกลับมื้อนี้บ่
ครับวันนี้แล้วขึ้นมาทำบุญอยู่พี่เนาะ
กลับมื้อนี้ เออบ่ได้ใส่บาตรติ
ใส่แล้วใส่แล้วเฮ็ดแล้วทำบุญเพื่อพี่น้องแล้วพี่น้อง
ใส่แล้วแหละ เออเออ แม่นสิกลับทางใดนี่ทางพะลานนี่บ่
ครับทั้งล่าง
เออทางคงสิยากแล้วทางนี่ข้าวเมื่อนี่เบิ่งได้กินฝุ่นแล้ว
ก็ ยากตั้งแต่ตอนขึ้นพุ่นแล้วแต่ว่าก็มีจิตใจจะขึ้นมาเบิ่งมาส้มที่ธรรมศาสตร์เนาะคือเทนี้นี่ยากก็ต้องสู้มาเด้
แม่น แม่น
อ่าเนาะ
อันนี้เบาเสียงมาจักเทื่อแล้วนี่
โอ้ยเทื่อแรกทำอิฐนี่
เทื่อแรกนี่ฮะ
เฮ้ยแม่น
เออมาก็ได้จักมื้อแล้วก็
โอ้มาตั้งแต่มือทำอิฐ
ปอ
มาติดตามบรรยากาศ
สามคืนมาจักเนาะ
สามคืนพอดี
เออมากับไม้เพิ่นเนาะสองคนเนาะเออ
แม่นแม่นแม่นมาสองคนนี่แหละ
เดี๋ยวมีอันหมู่มีคู่บ่เนี่ยสองคนนึงเนาะ
แม่นสองคนนี่แหละหมาหมู่อยู่นี่แหละ
เออเออเออเอาขอบใจอะไร
อ่าโดยโดยโดยขอบใจหลายๆ
โดยโดยโดย เอาทุกคนตอนนี้ก็เห็นว่ามาจุ่มๆอันนี้ก็มาต่อคิวนี่อันเขาแจกข้าวจีนะเออผู้ใหญ่เพิ่นแจกข้าวจีแล้วก็เสื้อผ้าเสื้อผ้าหน้าแพรหยังอันเด้รอท่านะพี่น้องสาวอันแถวเขตใกล้นี่แหละแถวชนบทนี่แหละเพิ่นคนหลายหลายรับของบริจาคบรรยากาศภายในวัดเนาะปอนบาทแล้วคือขึ้นตอนเช้ากันเอ้ยยังปอนมาแล้วอยู่ตัวนี้มาทางนี้ก็มีบริจาคอีกทางทางน้ำพร้อมน้ำแล้วก็มีข้าวจีแล้วก็มีขนมเนาะทุกคนหลายหลากหลายขนมขนมไดโนเสาร์แล้วก็โอ้ข้าวจีโอ้ได้หลายเนาะโอ้ได้หลายเลยอ๋อขายกำได้กำเอาเลยนะขายมือใหญ่ได้หลายโอ้คนก็ยังหลายอยู่เนาะผู้ลังเมื่อก็ลังผู้แบบว่ายังบ่ทันลังก็ยังบ่ทันลังเพราะว่าเขาคอยออกในกระแมนนะเพราะว่าออกพร้อมกันนี่ขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นหลายแถวทางเอาเราก็มาฮอดบ่อนพักเฮาแล้วนะยังแต่เฮายังบ่ทันกู้เต็นท์ทุกคนเฮากู้เต็นท์แล้วเฮาก็สิกลับแล้วมื้อนี้ทุกคนโอ้ทางนี้เก็บเด้ออันธงหยอกธงย่างเฮานะเก็บโจดมันจังบ่ฮกอ๋อตัวเบิ่งเต็นท์เฮาสภาพเต็นท์เฮาเบิ่งพอจนขามันอยากหักเลยกู้ก่อน กูอันนี้ก็กูเต้นก็ เอ้าสำหรับคลิปนี้ก็เฮาก็ จะได้ลำลาพาจากเด้อทุกคนใครเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง มีแต่กดติดตามให้แล้วเพื่อเป็นกำลังใจ จังใดก็ตอนนี้เฮาก็พยายามอยู่นะทุกคน ยังให้ลงคลิปสม่ำเสมออยู่แต่ว่าเฮายังคาเวียกคางานนี่แหละทุกคนเอ้ย เอาทุกคน จังใดก็อย่าลืมเด้อฝากในเด้อช่องจึกแฮกเลอร์เข้ามาแล้วก็กดติดตามมาในทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย